สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับ กับมาร์คตำรวจ แอลเอ นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้ก็คือ Sig Sauer P365 XL นะครับ ตัว XL จะเป็นตัวที่ลำกล้องยาวกว่าตัวปกตินะครับ อันนี้ลำกล้องน่าจะอยู่ถ้าจำไม่ผิด 3.7 นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะครับ เก็บ ในแมกกาซีน 12 นัด 12 บวก 1 นะครับ รวมในรังเพลิงก็ 13 นัด แล้วก็ยังมีแมกกาซีนที่ขายต่างหากอีกที่สามารถจุได้ถึง 15 นัดนะครับ ถือว่าเป็นปืนพก EDC ที่ดีมากๆกระบอกหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพกตัวนี้อยู่เป็นปืนพกประจำวันนะครับ อย่างเวลาผมไปทำงานเนี่ย ผมก็จะพกตัวนี้ออกจากบ้านนะครับ เวลากลับบ้านผมก็จะพกตัวนี้ จากบ้านกลับจากที่ทำงาน นะครับ แต่คราวนี้พอเวลาเราพกนานๆเนี่ยปืนพวกเนี้ย ด้วยการที่เราพกในนะครับ มันก็จะมีเศษของเป็นขุยขุยขุยผ้านะครับ ซึ่งมันจะติดตามตรงนี้นะครับลำกล้องนะครับ ทางข้างหน้านี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปืนเนี่ยเคลียร์นะครับ ไม่มีแมกกาซีนแล้วก็ไม่มีกระสุนอยู่ใกล้นะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีนะครับ ก็ เราจะต้อง ทำความสะอาดมันบ่อยขนาดไหนนะครับ อันเนี้ยมันก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ตัวผมเนี่ย สัก 2 เดือนเนี่ย ผมจะเอาออกมาดูทีละว่า โอเคมีอะไรไปอุดอยู่ในลำกล้องไหมนะครับ ตัวปืนแห้งไปหรือเปล่านะครับ แล้วเวลาผมเอาออกมาตรวจสภาพเนี่ย ผมก็จะมีการหยอดน้ำมันแล้วก็เช็ดน้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่าปืนเนี่ย ถึงแม้มันจะอยู่ในซองนะครับ การที่มันอยู่ติดกับลำตัวเราเนี่ย เวลาอากาศมันร้อน มันก็ได้รับความอบชื้นไปด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมา สาธิตนะครับว่า ต้องเวลาหยอดน้ำมันต้องหยอดตรงไหนนะครับ มาดูกันนะครับ ผมจะถอดไม่ให้เห็นนะครับ เพราะเดี๋ยว YouTube เนี่ยหรือว่า Facebook เนี่ยเขาจะมีปัญหาหาว่าเราแบบ สอนคนดัดแปลงปืนนะครับ ก็แกะออกมาได้ 1 2 3 4 4 ชิ้นนะครับ มีเฟรมนะครับ มี guide rod นะครับ สปริง guide rod นะครับลำกล้องแล้วก็ตัวสไลด์นะครับ อย่างแรกที่ผมจะทำเลยก็คือ ผมจะมาเช็ดนะครับ ผ้าก็เป็นผ้าที่ผมใช้เช็ดปืนปกตินะครับ ไอ้ผ้าที่ผมทำความสะอาดปืนเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันอยู่นะครับ มันก็จะชุ่มด้วยน้ำมันเนี่ยผมก็จะเห็นไหมครับ เวลาเราขึ้นลำบ่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นรอย ทองแดงนะครับ ทองแดงที่มาจากกระสุนปืนนั่นแหละ มันก็ไม่ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันไม่ได้ไปส่งผลต่อการทำงานของตัวปืนนะครับ แต่ผมก็เช็ดหน่อยก็ดีแหละนะครับ ส่วนมากเนี่ยผมจะเช็ดเอาพวกฝุ่นออกนะครับ แล้วก็เอาคราบน้ำมันเก่าออก เพราะน้ำมันเนี่ยเวลามันอยู่นานๆแล้วมันจะเหนียว บางทีนะครับ มันจะเหนียว แล้วแต่น้ำมันที่เราใช้ด้วยครับ มาดูสไลด์ก็เช็ดความแบบ ความชื้นความอะไรออกนี่นะครับคราบความชื้นความเค็มนะครับ ซึ่งจะทำให้ก่อเกิดสนิมได้ในอนาคตนะครับ ต้องบอกเลยว่าปืน Sig Sauer เนี่ย P320 เอย365 เอยเนี่ยเป็นปืนที่ ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำมาผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ก็คือการ กรรมวิธีการรมดำนะครับ เคลือบผิวเนี่ย เพราะว่าเราจะเห็นได้บ่อยจากหลาย ๆสำนักเลยที่เขาจะบอกว่า Sig Sauer ชอบมีปัญหาเรื่องสนิมนะครับ ตัวนี้นี่ก็ดูนะครับว่ามีฝุ่นมีอะไรเข้าไปติดหรือเปล่า ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ มันไม่ต้องลงน้ำมันเยอะจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าหยอดเท่าไหร่นะครับ ก็เช็ดเช็ดออกครับ เนี่ยครับก็เช็ดเช็ดออก เป่าเป่าออกนะครับ ถ้ามีฝุ่น ก็เช็ดออกเนี่ยนะครับ เช็ดเข้าไปในนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นการทำความสะอาดแบบคร่าวๆนะครับ คราวนี้ก็มาสู่การหยอดน้ำมันนะครับ น้ำมันที่ผมใช้ก็คือน้ำมันตัวนี้นะครับ Breakthrough นะครับ ซึ่งหัวมันจะเป็นหัวเข็มนะครับ มันทำให้เราหยอดน้ำมันได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ เราจะหยอดไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆปืนพวกเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเยอะหรอกครับ นะครับ อันนี้ก็นะครับ ลงตรงนี้นะครับ บนตรงนี้เลย1หยดอ่ะ พอ1หยดหยดลงไปเอานิ้วถูๆครับ ให้มันแบบละเลงละเลงให้มันไปทั่วกันนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ ปืนพวกนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ ใส่ลงไปในตรงรางสไลด์นี่นะครับ1หยดนะครับ ก็ อาจจะหยอดตรงนี้สักนิดนึงแล้วแต่นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ไอ้ตรงเข็มแทงชนวนเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็ตรงไอ้สมอล็อกเข็มเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะว่ามันเคยมีเคสที่ คนใช้กล็อกเนี่ยแล้วหยอดน้ำมันมากเกินไปจนน้ำมันเนี่ยมันเข้าไปอุดแล้วน้ำมันพอนานๆไปอย่างที่บอกน้ำมันมันเหนียว ไปรวมกับอะไรที่มันเข้าไปอุดตันด้วยนะครับทำให้สมอล็อกเข็มเนี่ยทำงานไม่ปกติ ทำให้ปืนลั่นได้นะครับนี่ต้องระวังนะครับ ก็เสร็จแล้วสำหรับสไลด์นะครับลำกล้องก็ สัก1หยดนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ1หยด ตรงนี้1หยด ตรงนี้สัก1หยดนะครับ ก็ละเลงละเลงให้ทั่วนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับ แล้วก็สปริง guide rod สักหยดหนึ่งนะครับ Nothing too crazy นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ หยอดตรงนี้ตึ๊บ นะครับ ที่เป็นใบให้เราเห็นเลยบนสไลด์เนี่ย ถ้าเกิดเรายิงปืนมานะครับ มันก็จะมีรอยที่มันเป็นรอยถลอกเนี่ย เป็นรอยเขาเรียก normal wear and tear นะครับ เป็นรอยปกติ ก็หยอดตรงนั้นนะครับ ซึ่งไอ้รอยพวกนี้มันหมายความว่า เราต้องการจะหยอดน้ำมันตรงที่มีการมีโลหะเสียดสีนะครับ จะเป็นตรงนั้นนะครับ ที่เราต้องการหยอดน้ำมัน เราก็จะมีตัวแถวๆนี้นะครับ ตัว connector สักหยดเดียว หยดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ถ้าเกิดเยอะไปก็เช็ดออกได้ นะครับ ก็แค่นี้ครับ แล้วก็ประกอบปืนกลับนะครับ ประกอบไม่ให้กล้องเห็น เดี๋ยวพวกแบนช่องอีก ซึ่งปืน Sig 365เนี่ย แล้วมันเป็นปืนที่แกะประกอบง่ายมากนะครับ นี่ครับ พอแกะเสร็จแล้วก็ฟังก์ชันเช็คนะครับ ก็ต้อง make sure นะครับว่าปืน safe นะครับ ไม่มีอะไรในรังเพลิง ไม่มีแม็กนะครับ ลั่นไกทิ้งไปทีนึง โอเคนะครับ คราวนี้ reset ไกนะครับ ค่อยๆปล่อย โอเค ไกทำงานปกตินะครับ โอเค คราวนี้ก็เป็นผิวนะครับ ตรงผิวเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปหยอดเยอะนะครับ บางคนเนี่ยชโลมซะจนแบบ นะครับ เหนียวเลยอ่ะ อันนี้ก็นิดๆหน่อยๆครับ ให้พอแบบ เคลือบไว้เป็นผิวเคลือบไว้นิดๆหน่อยๆนะครับกันสนิม เนี่ยครับ ก็เท่านี้ครับ ปืนเราก็สวยงาม เป็นปืนใช้งานพกพานะครับ ไม่ต้องไปทะนุถนอมมันมากจนเกินไป แล้วก็ต้อง ไม่ไปป่าเถื่อนกับมันมากจนเกินไปนะครับ เพราะ ในที่สุดแล้วมันก็คือเงินของเรานะครับ เก็บรักษาให้ดีๆนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ